นับจากท้ายแถวไปหาหัวแถวนับ
เงา
ซา
สี่
เฮ้ย มึงสลับกันยังไงอ่ะ
ซากู
ที่พม่าเขานับอย่างนี้อ่ะ
อ๋อเอาแบบไทยเถอะ
เอามาไทย
เอาแบบสากลที่ทั่วโลกเขานับกันดิ
เออ
เอา
เอาอะไรล่ะ
ภาษาจีนไง
เงา
ซี
ซา
ไห
ไหนไหนอะ เอางี้ดีกว่าภาษาจีนนับกันได้ไหม
ครับผม
ภาษาจีนนับกันได้ไหม
ได้ครับ
คุณจะไปทางนู้นเลยภาษาจีนนับ
เจ๊ก
ตะเกียบ
ข้าวต้ม
เช็คบิน
เฮ้ยกูยังไม่ได้กิน
โอ้ยอยู่คนเดียวไอ้เนี่ย
บ้านพักนักกีฬาเขามี
ก็ต่อมุกอะไรก็ไม่ได้ต่อไปดิกึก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 ไปเลยไม่ได้กินไม่ได้กินเอานับภาษาจีนจริงๆนับ
เจ๊ก
หนอ
ซา
ซี
เงา เงา
นับจากท้ายแถวไปหาหัวแถวนับ
เงา
ซา
สี่
เฮ้ย มึงสลับกันยังไงอ่ะ
ซากู
ที่พม่าเขานับอย่างนี้อ่ะ
อ๋อเอาแบบไทยเถอะ
เอามาไทย
เอาแบบสากลที่ทั่วโลกเขานับกันดิ
เออ
เอา
เอาอะไรล่ะ
ภาษาจีนไง
เงา
ซี
ซา
ไห
ไหนไหนอะ
อ๋อภาษาเวียดนามก็ไห
อ๋อ
เหรอฮะเอาเอาแบบสากลนะฮะ
สากล
ขอให้เที่ยวฮะ
เงา
ซี
ซา
หนอ
เจ๊ก
นี่คุณนี่ดีมากเลยเดี๋ยวจะไปแบกข้าวสารนะ เอาอย่างนี้ดีกว่าผมอยากจะรู้ว่าภาษาที่ถนัดของคุณเลยนี่ชื่ออะไรฮะ
ผมชื่อ เอ็ดดี้ครับ
โอ้ผีท้อแท้คุณเอง
คนเอ็ดดี้ครับเอ็ดดี้โกนผมเอ็ดดี้โกน
เอ็ดดี้โกน
พวกเดียวพวกเดียวกับหินง้างเหล็กอะไรพวก
เหรอฮะคุณเอ็ดดี้โกนฮะผมอยากจะทราบว่าภาษาที่ถนัดของคุณเลยคืออะไร
ภาษาไทยครับ
ภาษาไทย
ครับผม
นับหนึ่งถึงสิบได้ไหม
ได้ครับ
ไหนลองนับหนึ่งถึงสิบสิ
หนึ่งถึงสิบ
นับแบบอนุบาลเลยหนึ่งสองสามอะไรเงี้ยหนึ่งถึงสิบ
ได้ครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่านับจากหลังมาหาหัว
สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์
ไม่มีศูนย์ <laughs> ดีมากเลยฮะคุณหัวไวมากเลยและถามจริงๆเลยคุณถนัดภาษาอะไรมากเลย
เวียดนาม
ชอบเวียดนามเหรอๆนับภาษาเวียดนามได้
จริง ได้
ถ้าภาษาไทยหนึ่งสองสามสี่เวียดนามนับยังไง
กองแกงไก่โกง
ก็ <laughs> ใช่หรือเปล่า
ใช่
หนึ่งสองสามสี่
กองแกงไก่โกง
หนึ่ง
กอง
สอง
แกง
สาม
ไก่
สี่
โกง
หนึ่งสองสามสี่
กองแกงไก่โกง
สี่สี่สามสามสองสอง
กงกงกงแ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 กง
อย่ามั่วสิครับ
เอามั่วมาก็มั่วไปสิครับ
ขอบคุณมากคุณลามปะทูคุณเต่าถนัดภาษาอะไร
ฝรั่งฮะ
ถนัดภาษาฝรั่ง
ครับผม
ภาษาไทยหนึ่งสองสามสี่ฝรั่งนับไง
one two three four
ว้าวถ้าเกิดหนึ่ง
one
สองสามสี่
four
เก้า
nine
นะ
นะ
เออใช่นายเออหนึ่ง
ถูกเหรอ นายวัน
หนึ่งสองสามสี่เออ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 
วัน ทูที่โฟเฮ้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 
โว้ย
ฮะ
นี่แกจะไล่ปลาเข้าล้าวเหรอ
ปลาไม่มีแล้วเพื่อน
เอาดีมากละ คุณหม่องถ้วยทองคุณถนัดภาษาอะไรฮะ
อ๋อผมถนัดหลายภาษาแต่ที่พูดได้ถนัดถนัดเลยภาษาจีน
จะ ภาษาจีนได้
บ้าบอ
แล้วทำไมมาจากเมียนมา
ก็ผมไปก็บอกแล้วแม่
ภาษาจีน
อ่า
ขอบคุณแขกที่มาเที่ยวที่มาใช้บริการที่กรุงธนไหนลองพูดให้ฟังสิ
ปีก็รับว่าว่าแล้วชี้เสียก็ว่าว่า
นี่คือขอบคุณ
แม่มี
อ่าลองว่าไป
มีเขาว่าผู้ว่าว่าเสียจ้า
นักร้องเราสาวสวย
แม่แม่แหละเจ๊แค่บอกว่าบอกก็บ่า
ใครอยากให้พวงมาลัยก็เชิญ
แม่แม่ละขี้เขาแขกที่เขาว่า
ระวังไปเจอผัวข้างนอก
爸爸ขี้เขาแล้วเจ๊เขาว่า
ผัวเขามีปืนนะ
爸爸ละขี้เขาว่า
ผัวเขาจะยิงเอา
爸爸ละขี้เขาว่า
อาจจะมี เอ็ม สิบหก
爸爸ละขี้เขาว่า
ว่าชิวะชวะชวะปะเรือตะวันเอฮา
เขาเรียกทับศัพท์
เหรอชนะภาษาจีน
นะฮะ
ภาษาไทยหนึ่งสองสามสี่ภาษาจีนนับยังไง
แจ็คหนอซาสี
จริงอ่ะ
เอง
สี่ใคร
เฮ้ย
ทำไมออกลาวอีกอ่ะ
ก็ผมไม่ผมพูดพูดแล้วได้ติ๊กแจ็คน้อยหนึ่งเทื่อ
เอ อคุณดัมมะฮูฮะ
ว่าหล่ะว่าหล่ะเจียวอ่ะ
อ้าวถนัดภาษาอะไรเนี่ย
ติดมันนะเลย
เออตัดถนัดภาษาติดมันฮะ
ถนัดภาษาเขมร
เขมร
อ่า
ภาษาไทยหนึ่งสองสามสี่เขมรนับไง ใช่หรือเปล่า
ใช่
ภาษาไทยหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่จบ ถ้าผู้ใหญ่นับจอยกัน ใช่เหรอ
ใช่
จริงนะ
จริง
เอาละเอางี้ผมอยากจะทดสอบเลยความสามารถของพวกคุณนะคุณภาษาไทยหนึ่งสองสามสี่คนเวียดนามก้องแก้งไก่ของคุณภาษาอังกฤษ one two three four ของคุณภาษาจีนเจ๊กหนอซาสี่ของคุณโจ เขมรใช่ไหม <laughs> ตอนนี้อยากจะรู้ผมจ่อไมค์ไปที่ใครคนนั้นต้องนับนะ เอาเริ่ม
หนึ่ง
ดีมากนับ
หนึ่ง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 
นี่
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
กอง กองกองกอง
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
กอง กองกองกองแกง
ของคุณใคร
อะไรวะ
นาย
นายไหนอะ หนึ่งหนึ่ง
วันวันวัน
ระวัง
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
กองกองกอง
แจ็ค แจ็คแจ็คแจ็ค
จะตะโกนทำไมอะ
กลัวไม่ทันเขา
อย่าอย่าดังดิครูบาจี้
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
กอง กองกองกอง
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
กองกองกอง
แจ็ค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  แจ็คแจ็คแจ็ค
กอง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 
หนึ่ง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 
กอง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 
หนึ่งหนึ่ง
กอง กอง
หนึ่ง
กอง กองกอง
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
กอง กองกอง
หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะขายเกี๊ยวกันอีกนานไหมเนี่ย เออเปลี่ยนคนบ้าง
เป็นคนนะเอ้า
กอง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  กองกองกอง
หนึ่ง
จะเกินเนี่ย
ครูเปลี่ยนฐานบ้างเถอะอุ้ยเจ็บจะตาย
อะไรอ่ะ
เปลี่ยนฐานเถอะ
อ๋อ
มันบุบแล้วมันเจ็บ
ก็ได้เปลี่ยนทางกันได้นะเดี๋ยวผมหา
ตายแล้วตีแล้วไม่ดังแล้ว
โอ้โหครู
อะไรกับผวาเป็นไง
พี่แว่น
อ่ะ
ขอลาออกอ่ะ
ลาออกรับประกาศนียบัตรไปเลย
ลาออกไปอยู่ใครอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
พูดเล่น
อ๋อ
จะลาออกจริงๆเหรอ จะไปอยู่กับใครได้วะเนี่ยอ่ะเอ้า
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
กองกองกอง
แจ้ง
แกไงกัน
อีกแล้ว
วัน
นาย
วันนายไหน
นาย กองกองกอง
หนึ่ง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 
กอง
อ่า
กองค่ะใครอย่าแตะ
ผมขอเปลี่ยนที่ฮะ
เปลี่ยนที่ทำไมอ่ะ
เปลี่ยนไปกล้องฮะ
เอาเอา
อ๋อแสดงว่าถนัดภาษาเวียดนามมาสิ
ครับผม
เอาเริ่ม
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
กอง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 
กอง
ก็
เอาก็ติด
คุณภาษาอะไรเนี่ย
ภาษาไทยเวียดนาม อังกฤษ
อังกฤษแล้วนะ
วัน
ระวัง
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
วันวัน
คุณฉลาดเนี่ยฮะคุณใส่หมวกกันน็อกทำไมฮะ
ขอขอขออยู่นี่ดีกว่า
เอ้าเปลี่ยนเป็นภาษาอะไรล่ะ
งงผมเอาภาษาจีนดีกว่า
ภาษาจีน
ครับผม
เรื่องมากเอ้า
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
กอง กองกองกอง
อะไรอ่ะ
วัน
วันวันวัน
เอ้า
วัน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 
ตามจังหวะไหม
วัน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  วัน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  วัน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 
มึงไม่กินชิคเก้มั่งอ่ะ
อยู่ไหนแล้ว
ชอบวันเหรอชอบวันวันเอ้า
เดือน
เดือนไหน
อันนี้วันแล้วผมก็
เอ้า
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
กอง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 
วัน วันวันวัน
โจ้ เขาเปลี่ยนอยู่จอยฮะ
มึงผิดผิดตลอดไอ้หน้าผิดตลอดเลย
เรื่องมากที่เป่งเลยวะ
เจ๊กเจ๊กเจ๊กเนี่ยไม่ต้องถามเลยเห็นไหม
ก็เพิ่ง ก็พูดสิภาษาคุณอะไรอ่ะ
วัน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  วันวัน
เดี๋ยว
น่าใช่
ชาอะไรเรา
เดี๋ยว
ไม่มีเดียวเรา สวนเหรอ
ครูตายป่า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 
ว้าย
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ห้ามทำตาโตฮะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
กอง
วัน
เจ๊ก
อ่าตอนนี้นับเรียงฮะหนึ่งสองสามสี่ไปเลยนะระวังนับ
หนึ่ง
กอง
ยวน
เจ๊ก
ใครใครของใคร
ใคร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 
อย่าผิดนะฮะ ระวังเริ่ม
หนึ่ง
กอง
วัน
เจ๊ก วะเจ๊ก
อะไร
ขอบ
ไม่ต้องมาขอบคุณอะ
ขอบทาน
นับดีๆนับดีๆอย่าเพี้ยนอย่าเพี้ยนนับไป
เจ๊ก
วัน
กอง
หนึ่ง
เอ้า
หนึ่ง
สองแล้ว สองเปลี่ยนหนึ่งสองสามสี่
ครับผมสอง
แกง
ทู
น้อง
ท้ายแถวนับไปหาหัวแถวนับ
ท่านจะได้รับความสนุกสนานที่เดียวที่ช่อง Right Comedy ของเราเท่านั้น กดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ